สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ผมพามาดูนะครับเครื่องสร้างหมอกควันขนาดเล็กนะครับ เป็น ultrasonic 1หัวนะครับแล้วก็มี LED ในตัวนะครับกินไฟอยู่ที่ 24 โวลต์นะครับวันนี้จะเป็นการ full review นะครับก็คือจะมาบอกหมดนะครับว่า เครื่องนี้กินไฟเท่าไหร่ยังไงนะฮะแล้วก็เอาไปใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับสำหรับวันนี้ก่อนรับชมคลิปนะครับสำหรับท่านไหนนะครับที่เพิ่งเข้ามานะครับยังไม่ได้กดติดตามกดสั่นกระดิ่งนะครับยังไงก็ก่อนรับชมคลิปนะครับช่วยกดติดตามกดสั่นกระดิ่งข้างๆนี้นะครับ ก็ยังไงก็ฝากช่องไว้ด้วยแล้วกันนะครับช่องน้องใหม่ยังไม่ค่อยมีคนติดตามนะครับเชิญรับชมคลิปได้เลยนะครับ ครับนี่ก็คือเครื่องสร้างหมอกควันนะครับในอากาศ ก็เดี๋ยววันนี้ผมมาลอง รีวิวเต็มๆให้ดูนะครับว่าเครื่องมันทำงานยังไงแล้วก็ มันกินกระแสไฟฟ้าเท่าไหร่นะครับ และเราเอาไปใช้ทำอะไรได้บ้างมันมีประโยชน์อะไรนอกจากการสร้างหมอกควันนะครับเดี๋ยววันนี้มาดูกันเลยนะครับเดี๋ยวพามาแกะกล่องดู ตัวนี้ผมซื้อมาจากร้านออนไลน์นะครับราคาเต็มอยู่ที่200กว่าบาทนะครับ ในกล่องก็จะมี2ชิ้น2อย่างมาให้นะครับก็คือ ตัวที่1นะครับก็คือเครื่องสร้างหมอกควันนะครับตัวนี้แบบหัวเดียว มีไฟ LED รอบๆนะครับเป็นไฟเปลี่ยนสีได้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ รัศมีของแผ่นเซรามิกตรงนี้อยู่ที่2เซนติเมตรนะครับจากตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับ2เซนก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผม test ให้ดู ในกล่องก็จะมีอีกชิ้นหนึ่งเป็นอะแดปเตอร์นะครับ DC ขนาด24โวลต์นะครับ แปลงไฟ AC 220 เป็น24โวลต์ DC นะครับเพื่อใช้กับเจ้าตัวเครื่องสร้างหมอกควันตัวนี้นะครับ โดยเขาจะมีแจ็คตัวเมียนี่นะครับ ตัวเมียฝั่งเครื่องสร้างหมอกควันเป็นตัวเมียนะครับแล้วก็ฝั่งอะแดปเตอร์เป็นแจ็คตัวผู้เสียบเข้ากันแบบนี้ นะครับแล้วก็เสียบไฟบ้านใช้งานได้เลยหรือท่านไหนนะครับมีระบบโซลาร์เซลล์ที่เป็นระบบ24โวลต์นะครับก็สามารถแปลงแจ็คเสียบเข้าได้เลยต้องใช้แบตเตอรี่นะครับ2ก้อนอนุกรมกันนั่นเองนะครับ12โวลต์2ก้อนอนุกรมกันเป็น24โวลต์ แล้วมีอีกส่วนหนึ่งนะครับตรงนี้เขาก็จะมี เสา สำหรับปรับระดับนะครับ เสาสำหรับปรับระดับตัวนี้ จะมีเสามาให้อยู่ 3 ต้นนะครับ แล้วก็มีตัวประคองไอ้เจ้าเครื่องสร้างหมอกควันเรานะครับ ก็ประกอบเข้าด้วยกัน เพราะว่า ระยะที่เครื่องสามารถทำงานได้ดีนะครับ จะอยู่ที่ประมาณเนี่ยครับประมาณ 2 เซนประมาณเนี้ยที่เขา มีเจ้าตัวดำๆเนี่ยครับ ก็คือไม่ให้จมกว่านี้หมอกจะโอเคมากๆ ถ้าอยู่ระดับนี้ นะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลย ก่อนทดสอบนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดการกินกระแสไฟฟ้าด้วยมิเตอร์ที่ผมมีอยู่นะครับ วัดแอมมิเตอร์ดูนะครับว่า มันกินกระแสอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เราจะได้รู้ว่า เราเสียบเจ้าตัวนี้ไว้เราต้องเสียค่าไฟเท่าไหร่นั่นเองนะฮะ ก็เดี๋ยวผมคลิปแอมป์ก่อนนะครับ โอเคคลิปเรียบร้อยนะครับ จากนั้นผมก็จะเสียบ อะแดปเตอร์ก่อน เดี๋ยวมาเริ่มทดสอบกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมเตรียมมิเตอร์คลิปแอมป์เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เครื่องสร้างหมอกควันอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองเปิดดูนะครับตอนนี้เปิดเรียบร้อยนะครับ เครื่องทำงานแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมาจุ่มลง ตอนนี้นะครับ เจ้าเครื่องสร้างหมอกควันของเราอยู่ในระยะที่ มีหมอกควันโอเคนะครับ กระแสที่เขากินนะครับอยู่ที่ 0.05 0.06 แอมป์นะครับ ตอนนี้กินอยู่ที่ 0.06 แอมป์ ขอขยับมิเตอร์ไออะแดปเตอร์ออกมาก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะมีน้ำไอหมอกนะครับ ล้นออกมา นี่นะครับ 0.06 แอมป์โดยประมาณนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบยกมันขึ้นมานะครับว่า มันจะ กินกระแสลดลงไหมนะครับ นี่นะครับ ถ้าเครื่องอยู่ในลักษณะ standby นะครับ การกินกระแสจะอยู่ที่ 0.02 แอมป์นะครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามมีการสร้างหมอกควันนะครับ จะเริ่มมีการกินกระแสขึ้นมานะครับ ประมาณ 0.05 0.06 แอมป์นะครับ โดยประมาณ นี่นะครับ ก็คือการกินกระแสในระดับที่เครื่องสามารถสร้างหมอกควันให้เราได้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศนะครับว่าเขา มีหมอกแบบล้นออกมานะครับ เราสามารถเอาไปใช้อะไรได้บ้างนะครับหนึ่งก็คือพวกตู้ฟักไข่นะฮะ ตู้ฟักไข่ซึ่งต้องการความชื้นที่ในระดับที่เขาต้องการนะครับ ก็เราสามารถควบคุมความชื้นได้นะครับ โดยเครื่องสร้างหมอกควันสร้างความชื้นตรงนี้ แล้วก็อย่างที่2นะครับก็คือ สามารถนำไปเป็นตัวฟอกอากาศได้นะครับแน่นอนนะครับตัวนี้มีปัญหาเรื่อง PM 2.5 นะครับ ตัวที่2ก็คือสามารถฟอกอากาศได้และ ส่วนที่3นะครับก็เกี่ยวกับการปลูกพืชนะครับไม้ใบหรือว่าไม้ด่างพวกนี้นะครับก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับ ก็เอาไว้เป็นที่อบไม้ก็ได้นะครับที่เขาต้องการสร้างความชื้นสังเกตนะครับเพื่อนๆก็คือโต๊ะผมนี่เริ่มมีความชื้นแล้วนะครับตรงนี้ เริ่มมีความชื้นแล้วเดี๋ยวผมซูมเอาให้ดู ก็เอาไปสร้างบรรยากาศนะครับเพื่อนๆก็ตรงนี้ก็มีสำหรับสร้างบรรยากาศเอาไว้ไปประดับน้ำตกประดับสวนนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวผมจะลองเอาไป ตั้งที่น้ำตกผมนะครับว่ามันจะช่วยสร้างบรรยากาศ ให้มัน เข้ากับบรรยากาศแบบ จีนๆแบบเซนๆนิดนึงนะฮะก็เดี๋ยวลองดูนะครับ ครับเดี๋ยวเราลองมาคำนวณค่าไฟดูนะครับต้องหาวัตต์ก่อนนะครับกินไฟกี่วัตต์นั่นเองนะครับวัตต์เท่ากับนะครับสูตรง่ายๆนะครับ โวลต์คูณด้วยแอมป์นะครับ โอ้ชื้นหมดเลย วัตต์เท่ากับโวลต์คูณด้วยแอมป์เมื่อกี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับที่เราต้องทราบนะครับก็คือโวลต์220 โวลต์นะครับผมวัดจากไฟ AC นะครับคูณแอมป์ 0.06 นะครับที่เราวัดได้นะครับ 0.06 แอมป์ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองกดเครื่องคิดเลขดูนะครับ220นะครับคูณ 0.06 แอมป์นะครับเดี๋ยวลองดูพร้อมกันนะครับ220คูณ 0.06 นะครับ เท่ากับ 13.2 วัตต์นะครับ 13.2 วัตต์นะครับตัวนี้นะครับ นี่นะครับเขา กินไฟอยู่ที่ 13.2 วัตต์ชั่วโมงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเปิดนะครับเราก็ต้องคำนวณตามเวลานะครับว่า เราจะเสีย ค่าไฟเท่าไหร่นะครับ ต่อไปเรามาคิดเป็นหน่วยนะครับว่าเราจะเสียค่าไฟกี่หน่วยนะครับเท่ากับนะครับวัตต์คูณชั่วโมงนะครับที่เราเปิดนะครับ คูณวันนะครับ ตัวนี้นะครับเราต้องทราบตัวนี้แล้วก็หารด้วย 1,000 นะครับก็คือ ไฟ 1 หน่วยนะครับเท่ากับ 1,000 เพราะฉะนั้นวันนี้เราได้อยู่ 13.2 นะครับคูณถ้าเราเปิด 24 เลยนะครับถ้าผมเปิดตลอดเลย 24 ชั่วโมง คูณ วัน 30 วันต่อเดือนเปิดทั้งเดือนเลยนะครับแล้วก็หารด้วย 1,000 นะครับ เราจะต้องใช้ไฟกี่หน่วยเดี๋ยวลองมาคำนวณดูนะครับ ตรงนี้นะครับ เราจะใช้ไฟกี่หน่วย 13.2 นะครับ คูณ 24 นะครับคูณ 30 หารด้วย 1,000 นะครับ สรุปว่า 1 เดือนนะครับเราใช้ไฟตัวนี้นะครับกินไฟอยู่ที่ 9.5 หน่วย ก็ตอนนี้ก็รู้แล้วครับว่าที่บ้านเราใช้ไฟหน่วยละกี่บาทนะครับ 9.5 หน่วยนะครับเราได้เท่ากับ 9.5 หน่วย คูณค่าไฟนะครับสมมุติว่าตีไปกลมๆเลยแล้วกัน4 บาท 4 บาทนะครับ ก็คูณ 4 เข้าไปนะครับ เราเสียค่าไฟนะครับเพื่อนๆดูนะครับ38 บาท ถ้าเปิดทิ้งไว้24 ชั่วโมงเลยนะครับ38 บาท นี่นะครับ สรุปเลยนะครับเจ้าตัวนี้ ใช้ค่าไฟต่อเดือนนะครับถ้าเปิดทิ้งไว้ตลอดเวลาเลยถ้าเอาไปตู้อบไม้หรือว่าเป็นตู้อบไข่อะไรก็ได้นะครับเปิดแบบไม่หยุดเลยก็ สรุปอยู่ที่38 บาทต่อเดือนนะครับค่าไฟก็อาจจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับท่านไหนนะครับที่ต้องเอาไปทำเชิงพาณิชย์หรือว่าอาจจะไป ที่บ้านอาจจะไปบอกคุณพ่อคุณแม่นะครับว่าเราขอเปิดตัวนี้ตลอดเพื่อฟอกอากาศหรือเพื่อสร้างความชื้นให้กับต้นไม้ ก็จะได้บอกว่าอ๋อเสียค่าไฟแค่33 บาท38 บาทก๋วยเตี๋ยว1ชามนะครับเปิดทั้งเดือนนะฮะ ตอนนี้ยิ่งมีเรื่องของฝุ่น PM 2.5 นะครับ ก็ตัวนี้อาจจะไปช่วยฟอกอากาศได้ แต่ถ้าสังเกตดีๆนะครับ มันอาจจะมีปริมาณการสูญเสียน้ำที่เยอะกว่าตัวของเสี่ยวมี่ที่ผมรีวิวไว้ในคลิปก่อนๆนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆสังเกตนะครับ ตรงนี้โต๊ะตัวนี้ เปียกชื้นหมดเลยนะครับ แสดงว่าปริมาณน้ำต้องหายไปแน่ๆนะครับ อันนี้ผมวัดรัศมีคร่าวๆนะครับ รัศมีคร่าวๆจากตรงนี้ถึงตรงนี้คือชื้นหมดเลยนะครับ อยู่ที่ 50 เซนโดยประมาณนะครับ 50 เซนนะครับ คือเขากระจายตัวนะฮะ อันนี้คือเอาน้ำ จุ่มน้ำลงไปลึกประมาณ 2 เซน 2 เซนนะครับ ให้ultrasonicจมลงไปประมาณ 2 เซนติเมตร แล้วก็ ส่วนที่เขาพ่นน้ำขึ้นมานะครับละอองน้ำ อยู่ที่ประมาณ 15 เซนติเมตรนะครับ ยอดของเจ้าตัวน้ำที่กระเด็นออกมานะครับ 15 เซนนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ข้อมูลคงครบถ้วนนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมด้วยนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ยังไงขอบคุณทุกการติดตามนะครับ สวัสดีครับ